ออกรถวันนี้ใช้เงินไหมคะ
โอ้ยฟรีดาว
โอ้ เอาง่ายๆถูกต้องฟรีทุกค่าใช้จ่าย
0 บาทเท่านั้นคุณ เลขไมล์วิ่งแค่ 20,000 นิดๆเท่านั้นค่ะกับราคา
ถูกแสนถูกค่ะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะนี่เลย
ข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
กว้างมากค่ะนี่ขนาดนั่งแถว3นะคะยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยทุกคนอันนี้คือไม่ได้นั่งตรงกลางถ้าเราง่วงใช่ไหมเราไม่อยากจะเอนหลังนอนใช่ไหมเรานอนแบบนี้ก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะกับ
น้องบีบีดิ้นได้
แล้วก็มิ้นท์ไมค์คาค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูรถแบบเป็นสไตล์ครอบครัวเลยค่ะนี่เลย Mitsubishi Xpander ปี 2023 คันนี้ค่ะ
1.5 GT คุณหาเลขไมล์วิ่งแค่ 20,000 นิดๆเท่านั้นค่ะกับราคา
ถูกแสนถูกค่ะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะนี่เลยราคาพิเศษเลยค่ะ
39,000 บาท
639,000 บาทโอ้โห เชื่อว่าราคานี้นะคะ ไม่มีใครกล้าขายนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้คันนี้ไปเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโฉมเดียวกับป้ายแดงเลยค่ะ ทุกคนค่ะ และจะบอกว่ารถคันนี้นะคะ สวยจึ้งตาแตกมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้องอ่ะมีออปชั่นอะไรบ้าง มาทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูในส่วนของตัวรถกันก่อนเลยนะคะอันดับแรกตัวรถของน้องนะคะ น้องจะเป็นสีขาวนะคะ ออกขาวมุกด้วยซ้ำนะคะ จะบอกว่าทุกคนถ้าเกิดมาดูด้วยตาตัวเองแล้วมาดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นความขาวแบบเหลือบๆมุกเลย คือแบบเป็นความระยิบระยับนะคะ อันนี้ขัดสีอีกหน่อยนึงนี่คือสวยเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าที่แบบเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ จะบอกว่า Mitsu Xpander นะคะ เรื่องไฟหน้าเขาจะแบบเป็นการแยกสัดส่วนแบบชัดเจนเลยนะคะ ไฟ daylight ไฟหน้าและก็ไฟตัดหมอกคือแยกช่องกันแบบชัดเจนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วแบบเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์มิตซู ใหญ่เท่าฝ่ามือนะคะ บอกเลย สวยตาแตกมากคันนี้นะคะ แล้วตัวนี้เขาจะเป็นหน้า เรียกได้ว่าเป็นโฉม New Xpander แล้วนะคะ เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ หน้าก็จะหน้าใหม่ความเท่ความดุความดันก็จะแบบ มันจะดุกว่าหน้าก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดใครหลายคนเห็นนะคะ เรื่องไฟนงไฟหน้าอะไรทำใหม่หมดเลย มีโครเมียมคาด สวยชัดเจนค่ะ ด้านหน้าคือครบจัดเต็มเลยนะคะ ไปต่อกันด้านข้างบ้างนะคะนี่
รวมถึงล้อค่ะล้อของเขาคุณหาจะเป็นขอบ 17 นะคะแม็กก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานน้องบีมองว่าคันนี้นะคะเป็นรถบ้านที่แบบว่าไม่ต้องมีการแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ดูหล่ออยู่แล้วนะสำหรับสาย SUV ของค่ายมิตซูนะคุณหาฝั่งทางด้านนี้ค่ะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่หูพับหรือว่าหูช้างนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าเฮ้ยมันสวยมันดูสปอร์ตนะด้านหน้าดูสปอร์ตแล้วก็ดูด้านข้างก็ยังดูสวยอีกด้วยนะคะด้านล่างค่ะตัวนี้ค่ะปกติแล้วนะคะจะเป็นขอบสีดำแต่ว่าตัวนี้ค่ะจะเป็นขอบโครเมียมก็คือจะเป็นตัวใหม่ขึ้นมานะคะได้คิ้วกันสาดที่มาจากเจ้าของเดิมวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะเป็นการตกแต่งขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดูลงตัวจริงๆค่ะที่เปิดประตูเขาทุกค่ะจะเป็นสีโครเมียมนะคะตัดกับสีขาวตัดกับตัวรถทุกคนค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะตัวกันรอยมาด้วยค่ะนี่เจ้าของเดิมเขาก็ติดมานะคะก็คือสวยอะขอบคุณมากเลยนะคะฝั่งทางด้านนี้ค่ะนี่ฝาถังน้ำมันค่ะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะรองรับ 9195 E10 E20 นะคะบอกเลยค่ะว่าคันนี้คุณหาเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันค่ะอัตราสิ้นเปลืองประมาณสัก 20 หรือว่า 22 23 โลลิตรอยู่ที่ช่วงจังหวะน้ำมันขึ้นลงนะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านท้ายค่ะไฟท้ายเป็นแบบ LED ทุกคุณหาไฟส่องสว่างนะคะมีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นไล่ฝ้านะคะที่มาจากโรงงานก็สวยนะคะพอทางด้านนี้นะคะนี่จะมีกล้องถอยมาด้วยแล้วก็ค่ะมีเซ็นเซอร์ park มาด้วยนะคะทั้งหมด 4 จุดค่ะแล้วก็ไฟทับทิมนะคะท่อก็เป็นท่อเดิมจากโรงงานค่ะด้านท้ายก็ ยังไม่พาไปดูดีกว่า <laughs> บอกแค่ว่ามันเปิดฝั่งทางด้านนี้นะคะถัดมาด้านนี้ค่ะ สองฝั่งซ้ายขวาคุณหายางก็จะเป็นยางขอบ 17 เหมือนกันนะคะแม็กก็มาเหมือนกันค่ะรอบคันเลยนะคะแล้วก็วารันตีค่ะว่าคันนี้นะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะแล้วก็ตัวกระจกของเขาคุณหาจะเป็นกระจกออกห้างนะคะที่มาจากค่ายมิตซูเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางด้านในรถกันเลยค่ะ แล้วเราก็ขึ้นมาอยู่บนฝั่งคนขับของรถ Mitsubishi Xpander รถ SUV คันนี้นะคุณหา ข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
กว้างมากค่ะ นี่ขนาดนั่งแถว3นะคะ ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยทุกคน อันนี้คือไม่ได้นั่งตรงกลางนะ นั่งแถวที่3แถวที่เป็นแบบแถวหลังสุดอะขนาดแอร์ยังถึงอะคิดดูกว้างมากบอกเลย
โอ้โห นี่จะบอกให้นะคุณหาการ control แอร์นะคะ เอาจริงๆนะ ข้างหน้ามันจึ้งมากคุณ เริ่มตั้งแต่ option ฝั่งทางด้านหน้านะคุณหา ฝั่งทางขวามือน้องบีค่ะ จะมีตัวที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ มี central lock แล้วก็มีตัวล็อกกระจกนะคุณหา แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2ใบเลยนะคุณหา ก็ ใบหนึ่งจะเป็นใบเล็กนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นใบใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไซส์เดียวกันนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ฝั่งทางพวงมาลัยคุณหาพวงมาลัยเขาจะเป็นตัว3ก้านนะคะ มี control ในเรื่องของ volume รับสายวางสายเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ แล้วก็ฝั่งทางขวามือค่ะ จะเป็นตัวที่สามารถเซตเร่งความเร็วหรือว่าจะ cleaning ก็คือจะเคลียร์แต่ประมาณว่าล็อกคันเร่งได้เลยนะคุณหาคันนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางนานๆนะ คุณสามารถที่จะล็อกคันเร่งได้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งทางขวามือของน้องบีค่ะ จุดที่น่าสนใจมากก็คือ 1 เลยค่ะ ระบบ Push Start นะคันนี้คือกุญแจ keyless นะคะ แล้วก็จะมีตัวหูพับไฟฟ้าค่ะ นี่เปิดปิดนะคะ แล้วก็มีการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาคือสามารถปรับกระจกได้นะคะ แล้วก็จะมีฝั่งทางด้านล่างค่ะ เป็นระบบกันลื่นไถลนะคะ แล้วก็รวมถึงระบบ auto off ด้วยค่ะ นี่ต้องกดนะถึงจะรู้ <laughs> auto off นะคะ ถ้าบางคนแบบว่าเฮ้ย auto off มีไว้ทำไมอ่ะก็จะช่วยในเรื่องของการ soft การประหยัดน้ำมัน แล้วก็การสิ้นเปลืองพลังงานประมาณนี้นะคะคุณหาแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ค่ะน้องบีอ่ะปรับเบาะถอยมาจนสุดนะคะ ขาก็เกือบจะไม่ถึงคุณหา แต่ว่าวันนี้ใส่รองเท้าเสริมส้นขึ้นมาก็นิดนึงค่ะ ขออนุญาตปรับเบาะเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้ถึง2ตำแหน่งเลยนะคะ จะมีข้างล่างแล้วก็มีบนนะคะอันนี้ก็คือปรับสุดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้คุณหาคอนโซลหน้านะคะ กว้างขวางค่ะ รวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มีลำโพงนะคะ ฝั่งทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นคัน A คัน B นะคะ รวมถึงที่เปิดประตูก็จะมี ประตูนะ มีลำโพงด้วยคุณหา แต่สิ่งที่เด่นที่สุดสำหรับคันนี้คุณหาไม่ใช่เบาะนะคะ แต่เป็นหน้าจอ นี่ หน้าจอของเขาคุณหาสัมผัส touch screen เหมือนมีแบบว่าแท็บเล็ตที่เราสามารถที่จะเล่นได้ตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นภาษานะคะ แล้วจะเป็นแบบ Navigator Bluetooth ต่างๆ คุณหาสามารถเล่นได้หมดเลยนะคุณ แต่ว่าเสียงตรงนี้ไม่สามารถที่จะ เล่นให้ลูกค้าดูได้เพราะว่าอาจจะเป็นลิขสิทธิ์นิดนึงนะคะ ต้องขออนุญาตนะคุณหาไปที่หน้าจอหลักแล้วกันนะคะ ไปที่ตั้งค่านี่ สวยมากค่ะ หน้าจอหลักหน้าจอ home นะคะ Navigator นำทางนะคุณหามีเวลาบ่งบอกพร้อมนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ จะเป็นแอร์นะคะแอร์จะเป็นแบบสองฝั่งซ้ายขวานะคะ แยกออกได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะนี่จะเป็นตัวที่เพิ่มค่ะ เพิ่มพัดลมนะคะ เพิ่มความแรงนั่นเองนะคะ เอาประมาณนี้กำลังดี แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นทิศทางของลมนะคะ เอาลมลงเท้าด้วยนะคะมันจะเป็นโหมดนี้ค่ะ หรือจะเปิดไล่ฝ้าบานหน้ากับลมลงเท้าส่วนมากแล้วโหมดนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแอร์ที่อิงหน้าอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นระบบออโต้ค่ะคุณขาเปิดปุ๊บติดปั๊บ ถ้าเกิดว่าเราปิดนะคะ AC มันจะหาย ถ้าเราเปิดมันจะโชว์หน้าจอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรงลมค่ะ เอาลมแบบประมาณไหน เอาความเย็นนะคะ เย็นประมาณนี้ดีไหม ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ หนาวมากนะคะ เอาแบบอุ่นๆไหมนี่ เพิ่มความร้อนขึ้นมา แต่ประเทศไทยเรานะคะ มีแต่ร้อนนะคุณ <laughs> ส่วนว่าเราจะใช้โหมดนี้กันนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม cool hot นะคะอ่ะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นระบบเปิดไล่ฝ้าบานหน้านะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่ไล่ฝ้าบานหลังนะคะ อันนี้จะเป็น Cool Max ค่ะ เย็นมากๆ แต่ว่าแนะนำว่าไม่ใช่โหมดนี้ดีกว่านะคะ นานๆจะใช้ทีนะคะ เอาโหมดนี้เอาไว้ว่าเวลารถมันร้อนมากๆ ต้องการความเย็นแบบกระทันหันนะคุณคะสามารถใช้ได้แป๊บนึงนะคะ แล้วก็ปิดนะจ๊ะ อันนี้คือโหมดนะคะ โหมดการทิศทางของลม แล้วก็นี่เป็น AC Auto นะคะ อันนี้ค่ะเป็นระบบแอร์วนภายในรถนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่นี่ค่ะ ปิดแอร์ก่อนถึงบ้านจะเป็นการ soft ในเรื่องของ การยืดอายุการใช้งานของกรองแอร์นะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้คุณหา นี่อันนี้คือสำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ ชาร์จแบตนะคะคุณหานี่ แล้วก็แฟลชไดรฟ์สามารถที่จะเสียบได้นะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ แปลงสายเสียบกล้องติดหน้ารถยนต์ได้ แต่อันเนี้ยน้องบีชอบตรงที่ว่าคุณหา อันเนี้ย ตอนนี้โทรศัพท์น้องบีอะค่ะ ชาร์จแบตอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเขามีโหมดนี้ด้วยคุณ คือรถค่อนข้างที่จะทันสมัยด้วยอะค่ะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าไม่ต้องมีสายชาร์จแบตให้มันดูแบบยุ่งยากคุณหาแบบพะรุงพะรังไม่ต้องพก ขึ้นรถปุ๊บ กดโหมดนี้ปั๊บติดปุ๊บ โอ้โห คุณหาแบตไม่หมดแน่นอน คุณไม่ต้องห่วงว่าคุณผู้ชายจะไม่ถึงบ้าน <laughs> เพราะว่าคันนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้เส้นตรงคุณหาขับง่ายเข้าเกียร์ง่ายด้วย แล้วระบบเบรกของเขานะคุณหารุ่นนี้นะคะจะไม่ใช่เบรกมือก้านยกค่ะ จะเป็นเบรกไฟฟ้านะคะ วิธีการปลดเบรกค่ะเพียงแค่ลูกค้ากดลงค่ะ ก็จะปลดเบรกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเบรกก็ดันขึ้นค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคุณหาจะเป็นเบรกโฮนะคะ อย่างเช่นวิธีการใช้งานนะคุณหาคันนี้ถือว่า soft มาก เวลาลูกค้าติดไฟแดงนะคะ ไม่ต้องการที่จะเหยียบเบรกไว้นานๆคุณหาคันนี้ช่วยได้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องคาดสาย safety belt ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่คาดสาย safety belt อ่ะ เสียงมันก็จะดังเตือนประมาณว่าติ๊ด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 ประมาณนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามีลอง test ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์ D นะคะ แล้วเราก็จะ ปล่อยคันเร่งค่ะ รถไม่ไปไหนเลย เนี่ยค่ะ อยู่นิ่งเลยค่ะ นี่ เป็นไงคะ เลิศอ่ะ กลับมาเกียร์ P เหมือนเดิม <laughs> กลัวว่าจะได้ซื้อเองคันนี้อยากได้อยู่แล้วด้วย คุณผัดมาที่ด้านนี้นะคะ นี่เขาจะมีช่องใส่แก้วน้ำนะคุณหาได้ถึง2ใบเลยนะคะ ช่องกาแฟนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ สามารถใส่ของนะคะ จะเป็นแบบว่าคู่มือการใช้งานหรือว่าโทรศัพท์ accessory ต่างๆนะคะ เล็กๆน้อยๆที่สามารถใส่ได้ แล้วก็เบาะของเขาค่ะ จะเป็นเบาะหนังนะที่มาจากโรงงานนะคะทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านบนคุณถ่ายไหมคะแอร์เรานี่เขามีแต่แอร์เราไว้ด้านหลัง อันนี้แอร์เราไว้ด้านหน้าก็มีนะ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอน เพราะว่าอันนี้เป็นสาย SUV ของค่ายมิตซูนะคะ รถ7ที่นั่งนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือม่านบังแดด ยังไม่มีการถอดถุงเลยค่ะคุณ รถบ่งบอกถึงความรถปีใหม่จริงๆนะคุณนะ แล้วก็นี่ค่ะ กระจกของเขานะ ก็ยังมีมาด้วยจากโรงงานน้องบีไม่กล้าแกะออกเลยอะ นี่ไฟติดนะคะ พร้อมขายค่ะคันนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นกระจกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีรอยแบบว่าแกะเปิดได้แล้วด้วยนะคะ ลงมาด้านนี้ค่ะ นี่ช่องใส่สัมภาระของเขานะคุณหา อันนี้เป็นกระดาษ A4 ที่แบบสามารถใส่ได้แบบไม่ต้องพับเลยค่ะ แล้วก็ช่องนี้คุณหาสามารถใส่เหรียญแล้วก็ใส่ตังวางโทรศัพท์วางของได้เดี๋ยวลอง test ดูนะอ่ะโทรศัพท์น้องบีก็วางได้นี่ค่ะ ได้ด้วยค่ะคุณ เยอะมาก option จัดเต็มอ่ะเดี๋ยวเราไปดู option ด้านหลังกันเลยค่ะ
น่ะด้านหลังนะคะ ก็ไม่ยอมน้อยหน้าข้างหน้าเขาค่ะ ด้านหลังกว้างมากทุกคนอันนี้ก็คือจะมีทั้งหมด3แถวด้วยกันนะคะ อันนี้มินก็คือนั่งอยู่แถว3เลยนะคะ อย่างที่บอกว่านั่งตั้งแต่ตอนแรกเลย ไม่ได้ลุกไปแถว2เลยแล้วคือสบายมากแอร์เป่าเย็นถึงหน้า ระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น safety belt ต่างๆ ก็คือมีครบมีที่วางแก้วให้ แม้กระทั่งโทรศัพท์แบตหมดนะคะ เราสามารถซื้อตัวแปลงไฟมานะคะ เพื่อมาชาร์จแบตด้านหลังก็ได้เลย คือไม่ต้องงอด้านหน้าเลยทุกคนนะคะ ที่วางแก้วมีอะไรครบหมดนะคะ แถว2เนี่ยคุณจะนั่งกัน3คนก็ได้นะคะ หรือคุณจะนั่ง2คนแล้วก็วางแก้วน้ำก็ได้นะคะ ใช้งานง่ายมากสะดวกสบายสุดๆ นี่แบบนี้หรือเราจะแบบว่าถ้าเราง่วงใช่ไหมเราไม่อยากจะเอนหลังนอนใช่ไหมเรานอนแบบนี้ก็ได้นะ ก็หลับไปเลยนะคะ คือรู้สึกว่านั่งข้างหลังแล้วไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเมื่อยหรือมันแคบหรือมันอะไรนะคะ ไฟเก๋งอะไรต่างๆ มีให้ครบหมดนะคะ ที่ โหนนะคะ ที่จับเวลาแบบรถจะขึ้นโค้งขึ้นเขาอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีหมดเลย ติดตั้งระบบ ISOFIX ได้นะคะ ติดตั้ง car seat ได้ทั้งสองฝั่งนะคะเนี่ยติดตั้งได้หมดเลยจริงๆนะคะจึ้งมาก หรือแม้ใครที่แบบว่าเป็นสายขนของใช่ไหมคุณก็จะนั่งแถว2แล้วแถว3คุณพับเบาะลงมาเพื่อที่จะขนของก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของภายในนะคะ ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความเป็นรถครอบครัวนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีได้ทั้งเรื่องประหยัดน้ำมัน ได้ทั้งเรื่องความกว้างไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าปีใหม่สงกรานต์นะคะ จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ได้รถครอบครัวไปนี่คือทุกอย่างครบจบในคันเดียวเลยนะคะ ใครจะนอนในรถจะนั่งในรถจะ ไม่ต้องกลัวเลยว่านั่งข้างหลังแล้วจะร้อนหรือเปล่านี่ค่ะแอร์4ช่องด้วยกันค่ะเย็นฉ่ำมาถึงข้างหลังเลยบอกเลยว่าระหว่างนั่งรอเมื่อกี้ก็คือเผลอหลับไปนิดนึงแล้วเพราะแอร์เย็นฉ่ำจริงๆนะคะอ่ะในส่วนของภายในนะคะทั้งออปชั่นต่างๆนะคะเบาะด้านหลังนะคะความกว้างของพื้นที่ space ของการใช้งานต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าใครสนใจรถยนต์มือสองที่เป็นสเปคของรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งแบบนี้นะคะก็อยากจะให้ลองเปิดใจนะคะเลือกเป็น Mitsubishi Xpander อีก1คันนะคะแต่เราไม่ได้มีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะเรายังมีรุ่นอื่นๆอีกแต่วันนี้เราพามาดูในส่วนของ Mitsubishi Xpander ตัวนี้ที่เป็นปี 2023 นะคะบอกเลยว่าราคาเราไม่ได้ขายแพงเลยนะคะเพียง 639,000 บาทและที่สำคัญนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นฟรีจัดฟรีโอนฟรีดำเนินการต่างๆนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะบอกเลยว่าติดตามดูท้ายคลิปนะคะแล้วคุณจะได้โปรโมชั่นที่เด็ดดวงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปลองพับเบาะดูหรือเราจะพับก็จริงๆมันก็พับได้เลยแหละจริงๆอะแต่ว่ามันก็อาจจะ ยากนิดนึงมันต้องไปพับจากด้านหลังอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ้งปึ้งนี่นะคะเราก็พับกันแบบนี้เลย เราก็พับกันเรียวๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะนี่เห็นไหมอย่างที่บอกว่าแถว3เราจะนั่งฝั่งหนึ่งพับเบาะขนของฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะหรือเราจะพับเบาะทั้งสองฝั่งแล้วขนของก็ได้นะคะหรือเราจะพับเบาะแบบนี้แล้วเอาที่นอนมาวางให้เป็นที่นอนในการนอนก็ได้เหมือนกันนะคะคือเขาอเนกประสงค์จริงๆนะคะอ่ะเอาเป็นว่าลองมาดูตัวจริงกันได้ลองมานั่งลองมาทดสอบลองมาสัมผัสดูนะคะว่าชอบหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าใครได้ดูคันนี้นะคะและใครได้ลองมาสัมผัสคันนี้นะคะที่กำลังมีแผนจะหาซื้อรถครอบครัวนะคะคันนี้เขาตอบโจทย์สุดๆอยู่แล้วนะคะจะขึ้นลงแถว2แถว3ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะอันนี้ก็อาจจะมีการแบบด้านหน้าเขาถอยเบาะมาเยอะไงอ่ะนั่นเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นแล้วกันนะคะเดี๋ยวลองทำให้ดู เวลาจะขึ้นลงแถว2แถว3ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะเพียงแค่คุณเนี่ยอ่ะพับขึ้นมา ให้มันแล้วซะปึ้ง แล้วก็พับไปแถวที่ปึ้งแค่นี้ค่ะคุณขานะคะคุณจะขนของก็ได้นี่จะนั่งลงไปกับพื้นเลยก็ได้มันกว้างจริงๆทุกคนมันตอบโจทย์มากนะคะจะขึ้นลงก็สะดวกสบายนะคะแต่เวลาที่เรานั่งแถวที่3แล้วแถวที่2ก็จะพับเบาะลงมาก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของเวลาพับลงมาแล้วอาจจะทับที่เท้าได้อะไรอย่างนี้นะคะแอร์ก็เย็นฉ่ำนี่ขนาดเปิดแอร์แบบเบอร์แค่เบอร์2เบอร์1เองนะเนี่ยถ้าเปิดเบอร์4นี่คือผมปลิวเลยนะคะบอกเลยแอร์แรงถึงด้านหลังแน่นอนค่ะเรื่องระบบความปลอดภัยเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะก็ตอบโจทย์ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนแล้วก็คุ้มกับความใช้งานด้วยนะคะไม่ว่าจะไปกันทั้งครอบครัวนะคะหรือจะขนของของอะไรคุ้มแน่นอนตอบโจทย์คุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างน้องบีบีเนาะว่าห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะนี่ไหมก็ชิลๆค่ะนั่งสบายไหมข้างหน้า
สบายมาก
เบาะก็รองรับสรีระของคนขับเนาะเบาะนุ่มด้วยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ
ไปเลย ฝั่งทางเครื่องยนต์ของเรานะคะ4สูบ 16 วาล์ว 105 แรงม้าถ้าเกิดว่าใครจองมาคลิปนี้นะคะน้องบีให้อีก 500 แรงแมว <laughs> หยอกหยอกหยอกมาค่ะคุณหามาดูความสวยความเดิมของเขานะตั้งแต่เริ่มที่ฝากระโปรงหน้าเลยค่ะนี่ไล่มาเลยคุณหาจุดอาร์คมาร์คน็อตนะคะด้านบนแล้วก็แผ่นกันความร้อนก็ยังสวยงามนะคะน็อตไม่มีการขยับเลยค่ะ
นี่ทุกจุดเดิมทุกจุดนะคะบอกเลยว่าใครที่แบบว่าดูรถเป็นนะคะแล้วเข้ามาดูรถคันนี้แล้วจะบอกว่าโอ้คันนี้นี่นึกว่าถอยออกจากโชว์รูมป้ายแดงมาเลยเพราะว่าเจ้าของใช้รถนะคะค่อนข้างที่จะรักษาดีมากๆแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะคะน้ำยาแอร์น้ำหม้อน้ำเราตรวจเช็คให้หมดและก่อนที่เราจะส่งมอบถึงมือคุณเรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะและที่สำคัญเรายังมีการรับประกันให้ยาวนานเลย1ปีหรือ
ใช่ ใช่ค่ะ
10,000 กิโลไปเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดแบบ อยากจะให้ทุกคนมาดูด้วยตาเนื้อนะคะเราพูดกันทุกรอบมาดูด้วยตัวเองแล้วจะรู้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันเดิมจริงๆนะคะดูจุดที่ปั๊มเบรก ABS ต่างๆทุกอย่างคือจุดเดิม mark เดิมหมดเลยเป็นจุดที่มาจากโรงงานเราไม่สามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าดูรถไม่เป็นนะคุณเพียงแค่คุณเปิดฝากระโปรงมาปุ๊บเฮ้ยนี่มันแม็กเดิมโรงงานนี่ว่าเอามือลองถูๆดูนะคะไม่หลุดแน่นอนเห็นไหมคะเนี่ยจุดอาร์คมาเนาะของเขาก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมคุณหาก็แล้วก็ตัวน้ำยาต่างๆเขาก็จะมีตามแม็กนะคะตามมาตรฐานของเขาเลยเห็นไหมคะนี่แต่ที่สำคัญนะคันนี้ใครที่ซื้อนะที่ร้านของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย
นะคะก็เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาดูด้วยตัวเองนะคะก็สามารถมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะมาดูด้วยตาตัวเองพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าเราสองคนขี้โม้มาดูด้วยตัวเองค่ะรับรองว่าจึ้งตาแตกถูกใจคุณแน่นอนค่ะ
รถมิตซูสายครอบครัวถูกใจใครไหมคะคุณหาบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะรถบ้านสภาพเกรด A
จะบอกว่าเป็นรถใหม่ใช้งานน้อยราคาก็ถูกด้วยนะคะต้องรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วค่ะที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะเปิดทำการทุกวันนะคะใครอยากดูคันนี้สามารถเข้ามาดูกันได้เลยจ้า
จะโจโจคุณหากับ Mitsubishi Xpander 1.5 GT ปี
2023 คันนี้ค่ะเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองในราคาเพียง 639,000 บาทค่ะเท่านั้น
เมื่อกี้เกือบไม่รอด
ทำไม
จะบอกราคาเต็มเขา
ป้าดไม่ได้เรามาทั้งทีเราต้องจัดโปรโมชั่นหนักๆให้ค่ะเราให้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ 639,000 บาทและที่สำคัญนะคะออกรถวันนี้ใช้เงินไหมคะ
โอ้ยฟรีดาว
เอาง่ายๆ
0 บาทเท่านั้นคุณ
ถูกต้องฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการฟรีประกันภัยนะคะและที่สำคัญนะคะรถคันนี้ยังมีการรับประกันเครื่องและเกียร์ให้อีก
1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลค่ะ
พอไหม
รวมถึงบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และรถสไลด์เขาก็ยังฟรีทั่วประเทศนะ
แล้วจะบอกว่า 1 ปีเต็มๆ 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ดูแลคุณยาวๆ ประดุจว่าคุณคือหนึ่งในครอบครัวเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาเป็นว่าใครนะคะที่ถูกใจนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดถูกใจกันเนี่ยแชร์ออกไปให้ครอบครัวเยอะๆ จะได้มีรถครอบครัวไปใช้งานกันค่ะ
ก่อนแชร์บอกก่อน
ว่า
ช่องทางการติดต่อ
ติดต่อได้ทางไหนแม่
ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคุณหาเราจะมี Facebook YouTube Line Instagram TikTok เว็บไซต์นะ ถ้าเป็น Line ใส่
@MC99 ค่ะ
ถ้าเป็นเบอร์โทร
0868998968 ค่ะ
8998968
อ่ะ โอเค นั้นวันนี้นะคะ น้องบีบีไหมคะน้องบีบีดิ้นได้แหมขอดิ้นหน่อยนึงนะ
เดี๋ยวเอางี้บีบีไมค์คากับบินดินได้
ไม่ได้ เราจะมาเปลี่ยนกันไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะน้อง
บีบีดิ้นได้
แล้วก็มินไมค์คานะคะ กับรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้นะคะเราก็พามาดูกันเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปขอร้องให้ซื้อรถอะไรกัน โปรดติดตามกันให้ดีๆ วันนี้สองสาวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบนางฟ้าอ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะตามหา